มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามเข้ามาค่ะว่าแฟรนไชส์ชาอันอันเนี่ยทำไมราคาถูกจัง นั่นก็อยากจะมาตอบตรงนี้เลยว่า ทำไมเราจะต้องขายแพงคะ ในเมื่อโจทย์ของแฟรนไชส์ชาอันอันคือ เราต้องการให้คนได้สร้างอาชีพและมีรายได้จากการขายเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้ก็คือเครื่องดื่มเกี่ยวกับชานมไข่มุก ชานมไต้หวัน ทานได้หมดทุกเพศทุกวัย แฟรนไชส์ของเราในราคาเพียง 19,900 บาทในราคาเริ่มต้นแบบเนี้ย สามารถพร้อมขายได้ทันที ทั้งอุปกรณ์และวัตถุดิบ คุณก็สามารถคืนทุนในเดือน 2 เดือน คุณมีกำไรมากพอ คุณก็มาพัฒนาเพิ่มอัปเกรด ให้ร้านของคุณดูดีและสวยมาตรฐานเพิ่มยิ่งขึ้น มันก็ไม่สายเกินไปใช่ไหมคะ มันอยู่ที่ใครมีทุนมากน้อยกว่ากัน ไม่มีอะไรถูกหรือผิดนะคะ ถ้าหากคุณ ชอบแบบไหน มีสไตล์ยังไง คุณก็สามารถเลือกแบรนด์นั้นๆได้เลย มีกำลังใจค่อยๆทำไป ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ชอบไม่ได้รักอาชีพนี้ทำไป แล้วรู้สึกเบื่อมันไม่ได้ คุณต่อยอดไป คุณก็ไม่ขาดทุน อย่างน้อยคุณได้อาชีพได้อุปกรณ์ แล้ววันไหนที่คุณรู้สึกรักและชอบจริงๆ คุณก็มาทำใหม่ แบบนั้นก็ได้ คุณไม่ได้สูญเสีย แต่ถ้าวันนี้คุณมีเงินมากพอแล้วคุณก็ทุ่มไปเลยหลักแสน แล้วคุณก็ตอบโจทย์ตัวเองว่า คุณรู้สึก ไม่ได้ชอบมัน หรือไม่ได้รักอาชีพนี้ คุณทำมันไม่เต็มที่ นั่นแปลว่าคุณได้ทิ้งเงินหลักแสนไปแล้ว และมันก็จะเป็นแค่อุปกรณ์ที่ คอยเซ้งคอยขายให้กับคนอื่นแบบเนี้ย มันก็ไม่ work ไหม ฝากให้ทุกคนลองไปคิดดูนะคะ เข้ามาทักทายสอบถามกันได้เลยค่ะ แนนพร้อมที่จะให้ไอเดียคุณพัฒนาต่อ ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะกับแบรนด์ CHA AN-AN ค่ะ